มันอยู่รถพาล่มหลายมันเลยบ่ล่ม
เจ้าได้เป็นผู้แข่งเพราะว่าอายุอะไรเนี่ย
เราดูสลาย ถึงเราเราผู้ตายเป็นวัน
มันมันต้องใส่แข่ง
มันหนาแล้วมันมาทางนี้ ไม่เป็นยืนถ่ายไม่เป็น เป็นอันนั้น เป็นคนที่แข้ง
ได้คนที่แข่งไป
นี่ครับ
โอ้ย
จุดไหนนี่ครับ
สวัสดีครับ
ยืนอยู่นี่ได้ไหมครับ แล้วยืนอยู่นี่ นี่แล้วครับ
เอ๊ะยังยืนดึกกันอีกล่ะ
เขายางมาแต่ เขายางมาแต่บุญ
ไปใช่อยู่
อ่าจุดไหนจุดนี้เนาะอ่าจุดนี้หนึ่งจุดแรกอ่าที่ เอามือชี้ นี่พนักงานสอบสวนถ่ายภาพประกอบคำรับสารภาพนะครับ จุดเกิดเหตุ ข้างบริเวณวัดบ้านดงแถบตำบลห้วยยางอำเภอโขงเจียม